สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทาง หุ้นสามรัฐนะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตาม ขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการคำนวณเลขขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ ประจำนะคะ วันที่ 4 เดือนพฤศจิกายน 65 นะคะ สำหรับสามรัฐคืนนี้นะคะ หุ้นรัสเซียปิดนะคะ เปิด 2 หุ้นนะคะ ได้แก่หุ้นเยอรมันและหุ้นอังกฤษนะคะ หุ้นแรกมาเริ่มกันเลยนะคะ หุ้นเยอรมัน คืนนี้แอดให้รูด2นะคะ เจาะเม็ดเดียว 23 นะคะ หุ้นเยอรมันรูด2เจาะ 23 นะคะ ต่อไปเป็นหุ้นอังกฤษนะคะ ประจำวันที่ 4 นะคะ เดือนพฤศจิกายน 65 นะคะ หุ้นอังกฤษ คืนนี้หุ้นอังกฤษให้ติดรูดเบิ้ลนะคะ คืนนี้แอดให้รูด2นะคะ เจาะเม็ดเดียว 25 นะคะ หุ้นอังกฤษรูดเบิ้ลรูด2เจาะ 25 นะคะ สำหรับค่ำคืนนี้นะคะแอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นสามรัฐของแอดนะคะ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆมีตังใช้ทุกคนเลยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ